ส่วนทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ได้ตั้งโรงพยาบาลสนามเพิ่มอีก แปด แห่งนะครับเพื่อใช้รองรับผู้ประสบภัยที่ตอนนี้น้ำลดแล้วแล้วก็จะเริ่มออกมารับบริการกันมากขึ้นแล้วก็ยืนยันว่าทางโรงพยาบาลหาดใหญ่ยังเปิดให้บริการผู้ป่วยที่ยังคงรักษาตัวอยู่ในขณะนี้ได้ครับ นายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้ประชุมติดตามสถานการณ์อุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มพร้อมกับเปิดเผยว่าตอนนี้ระดับน้ำเริ่มลดลงนะครับทำให้รถ จี เอ็ม ซี เข้าพื้นที่ด้านหลังโรงพยาบาลหาดใหญ่ได้แล้วจึงได้มีการปรับแผนจัดส่งทรัพยากรอย่างเช่นออกซิเจนอาหารน้ำดื่มทางรถแทนนะครับ ส่วนกลุ่มผู้ป่วยสีแดงที่เหลืออีก ยี่สิบ คนยังใช้การเคลื่อนย้ายทางอากาศนะครับโดยในขณะนี้ก็ได้มีการจัดส่งวัตถุดิบอาหารเข้ามาแล้วสามารถปรุงอาหารสำหรับผู้ป่วยญาติและเจ้าหน้าที่ได้ สองพันหกร้อย กล่องต่อวัน แล้วก็ยังได้รับการสนับสนุนจากเรือหลวงจักรีนฤเบศรกองทัพเรือจัดส่งอาหารอีก หนึ่งพัน กล่องต่อวันด้วยนะครับทั้งนี้ทางโรงพยาบาลหาดใหญ่ก็ยังให้บริการผู้ป่วยในส่วนที่เหลืออยู่ได้และก็จะเร่งฟื้นฟูส่วนที่ได้รับผลกระทบให้สามารถกลับมาใช้บริการได้ตามปกติโดยเร็วที่สุดครับ สำหรับการดูแลประชาชนนะครับที่คาดว่าจะเกิดอาการเจ็บป่วยแล้วก็จะออกมารับบริการหลังจากที่น้ำเริ่มลดแบบนี้ก็ได้มีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเพิ่มขึ้นเป็น แปด แห่งนะครับโดยมีโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขดูแลก็ได้แก่โรงพยาบาลสงขลาที่สนามบินหาดใหญ่นะครับโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีที่โรงเรียนเทศบาลสี่วัดคลองเรียนโรงพยาบาลตรังที่หอประชุมเทศบาลนครหาดใหญ่ โรงพยาบาลพัทลุงจะดูแลพื้นที่โรงพยาบาลรัตภูมินะครับโรงพยาบาลยะลาจะตั้งอยู่ที่โรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์นะครับโรงพยาบาลระโนดที่โรงเรียนเทศบาลวัดคลองแหโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ที่บริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนและโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชจะสนับสนุนการให้บริการที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ครับ ส่วนผู้ป่วยที่ต้องได้รับการฟอกไตนะครับก็ได้มีการจัดรถฟอกไตเคลื่อนที่แล้วก็มีการสำรวจจุดบริการฟอกไตเอาไว้รองรับแล้วด้วยนะครับ ขณะที่ประชาชนที่อยู่ตามศูนย์พักพิงก็ได้มีการจัดทีมแพทย์เข้าไปดูแลครบทุกจุดรวมถึงจะจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่กระจายตามจุดต่างๆเพื่อให้เข้าถึงประชาชนให้มากที่สุดด้วยครับ